เชียงราย กองกำลังผาเมือง จัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 เวลา 7:30 น. กองกำลังผาเมืองโดย บก.ผาทมิฬ ฉก.ทัพเจ้าตาก ร่วมกับ ร้อยม.3 และร้อยม.4 ฉก.ทัพเจ้าตาก จัดกำลังพลชป.บรรเทาสาธารณภัย จำนวน 5 ชป.พร้อมด้วยยานพาหนะ รยบ. 2 ตันครึ่ง จำนวน 3 คัน รยบ. 1/4 ตัน จำนวน 3 คัน และอุปกรณ์ช่วยเหลือน้ำท่วมร่วมกับชป.กร. 313 ส่วนราชการ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สาย หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ช11 พัน 602 มทบ.37 ร่วมกันทำการบรรจุทรายลงในถุงบิ๊กแบ็ค เพื่อนำไปกั้นช่องทางน้ำบริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่ 1 และบริเวณสวนสาธารณะบ้านไม้ลุงขน ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปัจจุบันฝนหยุดตก ระดับน้ำอยู่ในระดับต่ำกว่าตลิ่งป้องกันน้ำ หน่วยจึงได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอพยพขนย้ายสิ่งของขึ้นสูงสู่ที่สูง และขนย้ายยานพาหนะของประชาชนออกจากบริเวณที่น้ำท่วมขัง ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนชะล้าง ทำความสะอาดฟื้นฟูบ้านเรือน ณ ชุมชนบ้านเกาะทราย ชุมชนบ้านไม้ลุงขน และตลาดสายลมจอย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน